ครับบางคนบางท่านถามว่าทำไมต้องถวายว่าวหลวงปู่หลวงปู่นั้นเป็นปริศนาธรรมนะครับที่หกพัน
ขึ้นว่าวไปแล้วนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะ นี่ก็กำลังเอาว่าวหลวงปู่สวงนะครับครบรอบวันละสังขารหลวงปู่นะครับวันที่แปด
ครับทุกท่านที่ได้ถวายว่าวตอนนี้ก็ว่าวได้ได้ลงไปที่ต้นจบกแล้วนะครับก็จะทำพิธีขึ้นทางว่าวพร้อมๆกันนะครับ
นะครับย้อนหลังเมื่อวันที่แปด กันยายนสอง พันห้าร้อย อ่าแปดกันยายนนะครับ
ผมก็จะยุติการ
สี่สามนะครับเนาะพศสี่สาม
อธิษฐานเพียงนี้ก่อนว่าจะ
นะครับโอ้สาธุ
ร่วมอุ้มว่าวถวายหลวงปู่พร้อมๆกันนะครับก็คือนะครับท่านที่อยู่ทางกระท่อมทางศาลาขายวิเทียก็แล้วแต่นะครับก็มาที่ต้นจบกใหญ่ได้เลยนะครับพร้อมที่จะขึ้นว่าวถวายหลวงปู่สวงได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราขึ้นว่าวด้วยกันนะครับโอ้โห วันนี้ก็คนรอเยอะเหมือนกันนะครับทั้งหลวงพ่อหลวงพี่พระอาจารย์นี่ก็มานะฮะ โอ้โหต้นจบก ต้นจบกใหญ่ที่เคยขึ้นว่าวหลวงปู่จะสังเกตดูได้ว่า เชือก อ่า อ่าโอเค สาธุเด้อหลวงปู่ ทำมาค้าขายก็ขึ้นเด้อทุกอย่างให้ดีขึ้น ครับคุณผู้ชม นะฮะ เลขครับเลข
เดี๋ยวให้ถ่ายก่อนจะเอาลงอีก
เออ เอาลงอีกด้านนู้นก็มี
เอาลงนิดนึงจ้ะ
อันนี้เลข หลวงตาเปา เออเนี่ยครับ
ให้แบงค์
ให้แบ่งห้าร้อย
ครับเลขหลวงตาเปาพี่
เนี่ยฮะ
อ๋อนี่สี่ห้าศูนย์นี่เหรอ
สี่ห้าศูนย์เนอะฮะ
ไหนขอถ่ายหน่อยสี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์
เดินหน้าหน่อยครับเดินหน้าหน่อยครับ
เราเอาคำอธิษฐานก่อนแล้วแล้วค่อยขึ้นเนาะ นะโม อาจารย์ว่าได้ไหมจำได้ไหม อ๋อโอเคตั้งนะโมพร้อมกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทิโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอาริยะองสวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเม สาธุสาธุสาธุโอ้ยขนลุกเลยเราเอ้ย
ឲ្យរស់ស៊ីលើ
โอ้ยรัวสีเลิงเราเอ้ยจับบันตุยซะ
លេចេះ
เอ้ยเลิงเราสาธุโอ้ยเลิงเฮ้ยเรา
ឲ្យរស់ស៊ីធូដូចរស់ស៊ីលើដូចលេងចេះហើយ
โอ้สาธุ ครับคุณผู้ชมสวยมากมากเลย ลมก็มาพอดีเลยนะครับนี่คุณผู้ชม สาธุ สิบหกสามห้าเออสิบสองสามห้านะครับ ถึงยอดสิบสองสามห้า ถึงยอดสิบสองสามห้านะครับโอ้สามหกไม่ใช่สามห้าสามหก สิบสองสามหกนะครับโอ้ยมันชอบแต่ห้าอย่างเดียวนั่นเอง <laughs> สิบสองสามหกนะครับอ่ะ ถึงยอด ต้นจะบกนะครับสิบสองสามหกหนึ่งสองสามหก
นาฬิกาสามสิบหกนาที
จ้าจ้าสิบสองสามหกนะครับดูเวลาได้เลย
จ้า
สงสัยจะไม่โกงแล้วเมื่อกี้นี่โกงนิดนึงสามห้า <laughs> อ่านผิด
สามห้า
ชอบชอบ
สามห้าก็เลขเราสามหกก็เลขเรา
โอ้พอดีพอดีมาชอบห้ากัน <laughs> ไปมาจะดึงเข้าห้าจะได้เลย
ใช่พอดีเลยสามห้าสามหก
ชอบเลขตัวไหนครับเนี่ย ชอบเลขตัวไหนเงินนี่ได้ยัง ชอบสามห้า ก็ไม่ชอบตรงกันแท้สามห้าก็เป็นสามหกมาแท้ๆก็ยังบอกว่าสามห้า
สามหกเนี่ยไปวัดไทยพัฒนามาเนี่ยได้สามหก
โอ้สามหกแสดงว่าเลขตรงกันตัวนี้ เนาะตรงกันเลยเนาะ โอ้สาธุสาธุ
คุณพระพญานาคที่ตลอด
เออเลิงเคลยเนยเราเอ้ยสาธุสาธุเนาะ อ่าต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ นะ
แล้วได้อะไรนะก็
ก็
ของพ่อหลวงพ่อทองเพชรแปด
แปดแปดสามแล้วพ่อเพชรขึ้นว่าวแปดแปดสาม
ออกเลยไหมแล้วก็ไม่เอาเรา เลขตัวเก่า
เลขตัวเก่า ครับเจอเลขตัวเก่าเลยไม่มีใครเอา
แล้วไม่มีใครเอาค่ะ
ครับอ่ะคุณผู้ชมนะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณว่าวนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับกับ ว่าวหลวงปู่สวงนะครับเนาะลมก็ขึ้นแล้วนะครับเนาะ สาธุสาธุ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาสาธุสาธุอ่ะขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ติดตามตลอดไปนะครับ ส่วนเลขของพิทัศน์นะครับเลขความฝันเดี๋ยวรออีกนิดนึงเนาะ ความฝันของพิทัศน์นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับยอดเวายอดว่าว <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ เรามาดูยอดขึ้น อ่ายอดขึ้นว่าวนะครับนะ
ไม่แน่ใจว่ากี่โมงนะครับทางตรึมดวงใจลำที่นะครับหลวงพี่จุ๋มดวงใจก็จะมาร้องกระตึมถวายหลวงปู่สวงนะครับ
ครับคุณผู้ชมนะครับเลขหางว่าวนะครับเลขหางว่าวที่ขึ้นนะครับหก หกหกเจ็ดศูนย์สภาขึ้นล่าสุดน่าจะหกหกเจ็ดศูนย์นะครับหกศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ
ท่านใดที่มีเวลานะครับมีเวลามี
หกศูนย์เจ็ดศูนย์หรือเปล่านะครับหกศูนย์เจ็ดศูนย์หรือเปล่า
โอกาสที่จะมาร่วมบุญวันนี้แล้วก็อยากจะ
หรือว่าหกหกเจ็ดศูนย์นะครับอ่ะเอา
อยู่ รับ ฟังรับชมกระตึมก็เชิญอยู่
ค่ะคุณผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งยืนยันอีกครั้งหนึ่งยังไม่แน่นอนเดี๋ยวรอพี่ทัศน์นับเอาลงมานับอีกครั้งหนึ่งว่า
ท่านที่กำลังศึกษาก่อนนะครับ ก็รอรอเวลาไม่แน่ใจว่ามากี่โมงนะครับเพราะว่าแจ้งมาว่ามาช่วงบ่ายโมงนะครับ
ยอดเท่าไหร่อาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันนะครับ อ่ะ
ครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ร่วมบุญต่อหางว่าวในวันนี้นะครับ ก็ยอดที่ผมแจ้งไปแล้วก็ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับหกหกเจ็ดศูนย์ก็
นะหกพันหกร้อยหกหกเจ็ดศูนย์นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ขอบุญนั้นที่ท่านได้ร่วมบุญนะครับไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยนะครับขอให้ผลบุญ
หกหกเจ็ดศูนย์นะครับอันนี้ยอดก่อนนะครับ หกหก นะครับหกหกสองตัวนะครับหกหกเจ็ดศูนย์อันนี้มัน
นั้นที่ท่านได้ร่วมบุญนะครับ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับจริงๆแล้วก็หกหก
ให้ท่านได้ร่วมบุญจงมีแต่ความสุขกายสบายใจ
เจ็ดศูนย์นะครับมีคนเพิ่มมาอีกนะครับ
มีความโชคดีมีสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังตามปรารถนา
อ่ะ เดี๋ยวก็ดูยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับยอดอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยอดไหนอะไรยังไงนะครับ
ขอให้ท่านมีโชคขอให้ท่านมีลาภขอให้ท่านสุขสุขรวยรวยสุขกายสบายใจตลอดไปนะครับสาธุสาธุสาธุ
คุณผู้ชมนะครับอ่ะสาธุสาธุ นะก็ล่ำลากันไปก่อนนะครับเนาะคลิปนี้แล้วก็รอติดตาม คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมเนาะสาธุสาธุนะดูทุกคลิปเด้อนะอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ
เราตะมวด
เปลี่ยน
ที่หนึ่ง
มันត្រូវ
อ่ามันเตราตะออยเตรา
เยอะ
นี่เราตัวเทวดาใด
ค่ะ จุดตั้งแต่ปู
ครับจุดตลอด
ยี่สิบปีเนาะ
ครับอันนี้ขึ้น
ยี่สิบสองปีไหม
โอ้ก่อนนู้นอีก
ท่านรับไปกี่ปีแล้วเอาเนี่ยอ่าน
หนึ่งหมดแล้วนี่
สาธุ
เริ่มเนี่ย
กับ กับแม่เย็นครับ แม่เย็นยายเย็น
เอาปรับพรมไหมมือตะเกียบตะจม
น้ำมนต์
โอ้ผูกแขนปุ๊บน้ำมนต์มาพร้อมพอดีเลย
ว่าน้ำมนต์พร้อมเลย
เออ แต่ก่อนฝนไม่ตกเด้
ครับนี่แปลกเนาะ
ผูกแขนปุ๊บ
มาถึง มาถึงฝนตก
อืม
แปลกมากเลย
โชคดีมากเลยนะ
สาธุ
ไม่ให้จนไม่ให้อะไรหรอกให้รวยรวยทุกคนในลูกหลานหลวงปู่เนาะหลวงปู่ไม่ให้จนหรอกทุกคนมาหาหลวงปู่ประจำ
ครับ ครับ สาธุ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อจังไรโอ้ยเนี่ยขาว
โอ้ยายอาสาธุยายแม่เย็นนะครับผูกแขนให้
เออ
แม่เย็นก็จะบอกว่าทิศพันธ์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่
จม
อืมวันที่หนึ่งเด้อลูกเด้
หนึ่ง
ร่มเย็นรุ่งเรืองไง
อ อย่าลืมยายเด้อ
โอ้ยไม่ลืมยายไม่เคยลืมยาย
วันที่หนึ่งอ่ะ
นะครับรางวัลที่หนึ่งไม่ลืมยาย
เด้อลูกเอามันอ้อยโกนเราก็จ้าอ้อยดีนะเซ็งเซ็งเราก็ยมอ้อย
แน่ให้ถูกเลยยาย
โกนจะเถอะตา
เอาเท้าไปอ่ะ
<laughs> ไม่ให้ถูกได้ยังไงโอ้ยเรา
จ้าโชคดี
ยายเย็น
เอาเจียละอ้อยเกือบตอบ บาทโอ้ยแจ้วเจียละอ้อบาทโนยูยูอายุเวงตลาดไทยเนาะบาทเจียละอ้อสุขสบาย
ไอ้น้องยูยู จ้า
สุขภาพแข็งแรง
บาทสุขภาพบาทจองใดชเวงเอาจำจองใดสดำไอ้เนาบาทมวยเตาไอ้นาเต้ลูกเคยรับใช้หลวงปู่ពីដើម
จ้า
เจียละอ้อเนาะบาท
อายุเวียนให้เจริญจ้าจ้า
บาทสาธุตราสไลด์เฮ้ย
โอ้ยได้หมดนี่ก็ได้
โอ้ยนาย
เออ
แจกไว้นี่ก็ได้แกะ
นาง ยาย
เป็นไรจ้ะ
อยู่ดีมีแห้งก็ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วลูกเด้
จ้า
อ
เออ
<laughs>